ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นบริเวณวัดนะคะเทพชัยมงคลค่ะ
พยาบาลเขามาทำบุญได้เรียกเตียงใน24อ่ะ
พยาบาลที่ดูแลหลวงพ่อ ก็รีบซื้อเลยใช่ไหมคะ 24
รีบซื้อเลย24ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ แล้ว
เขาก็ถูก
เขาก็ถูกเต็มๆเลย 24
ถูกเต็มๆไม่รู้ถูกเท่าไหร่นะ <laughs> อาตมาก็ไม่ได้ถาม
ค่ะ ค่ะเขามาทำบุญที่นี่แล้วเหรอคะ
ทำไม ใช่มาแล้ว
โอ้ยดีใจกับเขาเนาะ
เขามาถามอาการด้วย
ได้บุญ ได้บุญเต็มๆเลยได้
เขามาถามอาการอะไรด้วยอาการหลวงพ่อเป็นยังไงบ้าง
ดูแลหลวงพ่อ ค่ะมาถามหาอาการ
หายดีหรือยังหายแล้วโยม ก็มีกำลังกวาดมั่งกวาดครับ
ถูกกันทั้งประเทศแหละค่ะเลขเตียงหลวงพ่อนี่24
<laughs>
3 <laughs> ตัวโต๊ดอีก โอ้โหเข้าหมดเลย67อีกเต็มๆค่ะสุดยอด สาธุสาธุ
ฝันให้กระดาษเปล่าๆแต่อาตมาก็ไม่รู้ว่ากระดาษเปล่าๆมันคืออะไรอาตมาถามนี่แหละ ฝันความฝันนะ แล้วแต่โยมพิจารณาดูว่าอาตมาความฝันอาตมาเล่าความจริง ฝัน
หลวงพ่อฝันดีไหมคะงวดนี้หรือว่าได้นั่งทางในหรือยังคะงวดนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ฝันดี อาตมาได้417
417
74
74
417กับ74ข้างล่าง
417 74ล่าง สาธุสาธุได้มาจากไหนคะหลวงพ่อ
มีแต่น้องนะบอกเมื่อตอนนั้นนะบอกไอ้นั่นมาเห็นบอก467
ที่หลวงพ่อบอกหนูอะอะไรนะงวดที่แล้วแล้วก็เขียนข้างล่าง58มันเข้า3ตัวหมดเลยเข้า3ตัวเข้า2ตัว ที่เขียนให้งวดก่อนอะหลวงพ่อเขียนให้อะไรแล้วก็58ด้านล่างเนาะ เข้า3ตัวเลยอะ
คน
มีคนได้โต๊ดด้วยนะ
มีเยอะแยะคนที่
ค่ะมีเยอะเลยค่ะ
สังขะ ถามอาตมาว่า หลวงพ่อ
เขาบอกว่าเอ้าช่องอื่นทำไมเขียนให้48ทำไมช่องหญิงเขียนให้58แล้วมันไปเข้า3ตัวโต๊ดเลยอะ
หลวงพ่อนอนเตียงไหนนอนเตียง24
24เข้าตรงๆเลย 24ก็งวดที่ผ่านมาหลวงพ่อก็เขาได้เลขจากหลวงพ่อทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างเต็มๆเลยนะคะงวดที่แล้ว
มันเข้า เต็ม
หลวงพ่อเขียนให้หญิงอะไรนะ7อะไรนะ
เขียนนี้467 647
หลวงพ่อเขียนให้อะไรสักอย่างแต่มันเข้า3ตัวแล้วข้างล่างก็เป็น58 เต็ม
มันเข้าเลยมันเข้าได้
โอ้เขาถูก2 4 600เลยคนสังขะ
600คนสังขะคนที่
ซื้อเลขเตียงหลวงพ่อ
ออโต้สังขะ
ออโต้สังขะ โอ้สุดยอดโชคดี
เกียร์ส้มรถอยู่สังขะ
ค่ะ
นี่
แล้ว
มาบ่อย
ค่ะ แล้วงวดนี้ล่ะคะหลวงพ่อ
วันนี้ก็ได้417ข้างล่างก็74
74ได้มาจากไหนอะคะ
ฝันน้องชายมาบอกได้โชคได้ลาภไหมหลวงพี่ไม่ได้ซื้อหรอก ถ้าซื้อ2ตัวหลวงพี่ก็ถูกหลวงพี่ไม่ซื้อโปรดสัตว์ให้ญาติโยมไป เอาอีกไหมล่ะเอามากระดาษเปล่าๆอ่ะ ในเลขอ่ะ ในโชว์เลข
เขียนให้
ไม่ได้เขียน ดูกระดาษเปล่าๆให้มายังไงหลวงพี่ ดูยังไงได้
อืม
แล้วก็พักมันเห็นเลข
ค่ะ
417กับ74
สาธุสาธุ เขามาเข้าฝันบ่อยนะคะหลวงพ่อ
เขาฝันบ่อยเวลาวันพระ
เอาเวลาวันพระเขาก็จะมาเข้าฝัน
เขามาบ่อย วันพระต้องเขาตั้งใจอย่างเดียว
อ๋อเขามาบ่อยนะคะพี่สแล ส่วนใหญ่จะมาวันพระใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนที่อาจจะมาเป็นนั้นเป็นหนักวันนั้นเขาก็มายืนตรงนี้
ค่ะ อ๋อเขาก็มายืนให้เห็นเขาเป็นห่วงพี่ชายเนาะ
เขาว่าจะพาไปเอาหลานให้เขาไปเอาลูกให้เขา
ค่ะ
อาตมาเลยไม่ไปนั่นเป็นหนักวันนั้น
แล้วตอนนี้หลวงพ่อดีขึ้นหรือยังคะ
ดีขึ้นกวาดได้กวาดอะไรแล้วมีกำลังใจแล้ว
อ๋อ
ทุกวัน
ดีขึ้นแล้วเนาะปกติแล้ว
ดีขึ้นปกติ
ยังกินยาอยู่ไหมคะหลวงพ่อ
ยังไม่ได้กิ
ยังไม่ได้กิน
นยาในโรงพยาบาล
อ๋อ
กินทุกวันกินยาบำรุง
กินยาบำรุง
ที่หมอให้มา
ค่ะ
กินทุกวัน
อ๋อเข้ามาดูก้อนหิน
มันดูนี่แหละที่มันถึง600 อ่ะ
อ๋ออ๋อที่ว่าเป็นไข่พญานาคอะไรเนี่ยนะหิน
เขาไม่เคยไปดูนู่นเลย
อ๋อไหนหลวงพ่อขอดูหน่อยค่ะ
เขาไม่เคยไปดูนู่นเลย แต่วันนี้เอาไปก็ไปเลยอ่ะ
หลวงพ่อก็ดูยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะช่วงนี้
ฮะ
ดูยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงแข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างอะไรอยู่
หรือว่าเพราะว่าญาติโยมหายไปก็เลยดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่
<laughs> บ้าไม่
ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างไหมนี่ <laughs> อ๋อตอนนี้เริ่มมีแล้วใช่ไหม
มี เริ่มมี
<laughs> ตอนนั้นมาตู้เย็นไม่มีสักอย่าง
อาตมาไม่เคยเก็บไว้หรอกให้บางทีก็
อ๋อก็คือหลวงพ่อใครเอามาก็เอาให้ญาติโยมต่อไม่ได้เก็บไว้อ๋อ
เทไป ให้ญาติโยมต่ออาตมาฉันไม่เยอะหรอก
โอ้หลวงพ่อก็เก็บไว้มั่งผอมมากเลย
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็ คนจากสังขะนะคะเขาก็เห็น3ตัวบน เขาเรียกว่า อุ้ยแต่หลวงพ่อหญิงเห็น65ตัว
65ก็ดี
เขาไม่ใช่เลขที่เขาเห็นงวดที่แล้วเหรอ ที่ว่าเขาได้3ตัวบนเนี้ย
ไหน ไม่ใช่
คะเขาได้จากหลวงพ่อนั่นแหละ
นั่นแหละเนี่ยอันนี้เขาไอ้นี่เขาได้758
อ๋อ
เขาได้3 ตัวข้างล่างเขาได้73
758 ใช่ไหม อ๋อ
ข้างล่าง เพิ่งมีกี่วันนี้เขามา
เดี๋ยวนะคะก็มา ก็ที่ว่ามี ทางบ้านเนาะญาติโยมทางบ้านที่นำมาถวายให้หลวงพ่อใช่ไหมคะที่ว่า ในหินก้อนเนี้ย ว่าเคาะแล้วว่ามีของ
เขาว่ามีอะไรไอ้ตาพญานาคอะไรไม่รู้
เพชรพญานาคตาพญานาคที่เขาถือกันมือแอดมินเปื้อนหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เอาลำดวนให้เด็กแล้วมือเปื้อนสกปรก
เพชรพญานาคอะไร ไม่รู้ไม่รู้ อาตมาก็ไม่รู้
สีม่วง ที่ว่าเขาเคาะ ก็ไม่แน่นะอาจจะให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมก็ได้นะคะก็ลองดู สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ
กระดาษเปล่าๆมา ฝันให้กระดาษเปล่าๆแต่อาตมาก็ไม่รู้ว่ากระดาษเปล่าๆมันคืออะไรอาตมาถามนี่แหละ ฝันความฝันนะ แต่โยมพิจารณาดูอาตมาความฝันอาตมาเล่าความจริง ฝันยังไงก็เห็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เล่าอย่างนั้นแหละ
บอกว่าเป็นกระดาษเปล่าแต่แล้วดูยังไงว่าเป็นตัวเลขคะ
เป็น ดูให้เขาบอกให้ดูดีๆ
อ๋อถึงเห็น
ดูดีๆถึงเห็น
อ๋อดูดีๆถึง
อาตมาดูสองครั้ง สองครั้งเลย
ค่ะ
ครั้งแรกไม่เห็นหรอกดูครั้งที่สองเขาให้ดูอ่ะ
ค่ะ ถึงเห็นเป็นตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ตามนี้เลย417 74ข้างล่าง
ค่ะ โอ้สาธุสาธุค่ะหลวงพ่อ
นั่นอาตมา จำได้ ในหูเลยแหละ
ตอนวันพระประมาณเที่ยงคืนหรืออะไรไหมคะนั่งสมาธิหรือว่า
วันนี้ นั่งทุกวันอาตมานั่งทุกวัน
อ๋อนั่งทุกวัน
นั่ง2 ชั่วโมงบ้าง3 ชั่วโมงบ้างแล้วแต่จังหวะจะปวดหลังมันไม่ปวดหลัง
ค่ะ
แล้วแต่
นี่นะคะก็เป็นเลขจากความฝันนะคะพี่สแลก็ มาให้โชคนะคะด้วยกระดาษเปล่ามองสองครั้งถึงเห็นว่าเป็นตัวเลขนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้พี่สแลผีเรือล่มนะคะตำนานผีเรือล่มเฮี้ยนให้โชคค่ะวัดเทพชัยมงคลนะคะ ก็ให้โชคหลายๆท่านมา เป็นปีแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ยังไม่หยุดที่จะให้โชคนะคะก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆไปด้วยกันค่ะ
จริง
สาธุสาธุ